รถที่เป็นอีโคคาร์รถที่เป็นรถเล็กแต่แบบขายดีมากๆ คันนี้นะคะก็เป็นรถ Mirage GLX นะคะ มาจากค่าย Mitsubishi นั่นเอง ด้านข้างค่ะกระจกนะคะเป็นปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED ในตัวค่ะ คันนี้นะคะให้ดูว่านี่ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะคะคันนี้ค่ะเป็นห้องสัมภาระนะคะที่กว้างกำลังดีนะคะ แต่สามารถพับเบาะเพิ่มไปได้อีก ถ้าเพื่อนๆจำเป็นต้อง ใช้พื้นที่เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะมีออปชันมาให้เยอะนะคะ รับประกันนะมิตซูนะคะออปชันเขาเยอะมาก นี่พรมนะคะเป็นของมิตซูตรงรุ่น ตรงกลางนะคะได้คอนโซลแบบ มีจอทัชสกรีนมาให้ เป็นจอศูนย์เดิมมิตซูเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ม่านบังแดดก็นี่เลยพร้อมใช้งานนะคะ เดิมๆจากป้ายแดงเลยคันนี้ประหยัดไปเยอะทุกคนนะคะ ยังไงก็ออกรถกับเราไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง 999 บาทจบทุกอย่างค่ะ และคันนี้ค่ะขอพาดูรถนะคะ รถที่เป็นอีโคคาร์รถที่เป็นรถเล็กแต่แบบขายดีมากๆ คันนี้นะคะก็เป็นรถ Mirage GLX นะคะ มาจากค่าย Mitsubishi นั่นเองนะคะ เป็นรถอีโคคาร์เครื่อง 1,200 ซีซี 5 ประตู ขายดีมากๆอีกรุ่นหนึ่ง กระจังหน้าเท่ๆนะคะ คันนี้เป็นโฉมเดิมนะคะ ใครชอบโฉมแบบนี้อยู่นะคะ ก็จัดมาให้แล้ว คันนี้เป็นรถปี 2018 ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ด้านล่างเขามีลายเส้นโครเมียมนะคะ ตัดกับนี่นะคะ ไฟ LED ด้านล่างมาให้ด้วย ล้อนะคะ ได้ล้อเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ยาง Maxxis นะคะ ใส่ไว้ให้แล้ว ด้านข้างค่ะ กระจกนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED ในตัวค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียม Used for Mirage ตรงรุ่นค่ะ กันสาดนะคะ เป็น New Mirage ตรงรุ่นแบบนี้นะคะ ทุกอย่างคือเดิมๆจากโรงงานจ้ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากได้รถคันแรกผ่อนเบาๆนะคะ รายได้หมื่นต้นๆก็ผ่อนคันนี้ได้นะคะ ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะให้ดูว่านี่ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะคะ มาเปิดท้ายกัน ดูห้องสัมภาระกันนะคะ และคันนี้ค่ะเป็นห้องสัมภาระนะคะที่กว้างกำลังดีนะคะ แต่สามารถพับเบาะเพิ่มไปได้อีก ถ้าเพื่อนๆจำเป็นต้อง ใช้พื้นที่นะคะ สามารถพับเบาะได้เลยนะคะ ปรับใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยนี่นะคะ แผ่นรองนะคะ แล้วก็ถาดรองข้างล่างนะคะ แยกเป็นสัดส่วนให้ด้วยนะคะ แม่แรงนะคะ ยางอะไหล่ทุกอย่างใส่ไว้ให้ครบแล้ว มาดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่ารถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาหรือเปล่าให้ดูว่าน็อตเดิมๆจากโรงงานสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คเดิมๆตะเข็บเดิมๆแบบนี้จากโรงงานแบบนี้อุ่นใจไหมคะ นี่นะคะให้ดูว่าความโปร่งโล่งสบายด้านหลังนะคะ รถเล็กนะคะ แต่ดีไซน์มาให้ความโปร่งโล่งสบาย อันนี้เขาทำได้ดีมากๆเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาดูกันนี่นะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะเน้นความสะดวกสบายนะคะ นุ่มนิ่มเลยนะ เบาะนี่ นะคะ นุ่มสบายมากนะคะ เข้าไปนั่งแล้วแบบ เขาไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะ รู้สึกโล่งอะทุกคนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เข่าก็ไม่ชิดจนเกินไปนะคะ นั่งได้สบายเบาะองศาเอนได้กำลังดีนะคะเนี่ยพอเอนนอนได้เลยนะ ทุกคนเห็นไหม <laughs> นะคะ เพดานสะอาดสะอ้านแล้วนะคะ มา ดูกันต่อนะ โอเคนะคะ มาดูกันต่อที่ ที่นั่งนะคะ ของคนขับบ้างนะคะ ก็เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มีออปชันมาให้เยอะนะคะ รับประกันนะมิตซูนะคะ ออปชันเขาเยอะมาก นี่พรมนะคะ เป็นของมิตซูตรงรุ่น นี่นะคะคอยเก็บไว้ให้อย่างดีเลย โอเคนะคะ มาดูกันนะคะ คันนี้ได้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction เพื่อนๆทำยังไงได้บ้าง multifunction สามารถขึ้นรถมานะคะ เชื่อมต่อนะคะพวงมาลัยกับโทรศัพท์ ตัวรถกับโทรศัพท์นะคะ สามารถรับสายวางสายเวลามีสายเข้าได้เลยนะคะ นี่นะคะ ปรับจูนเสียงขึ้นเสียงลงได้ ปรับจูนช่องได้ นี่คันนี้เป็นรถปี 2018 ไมล์น้อยวิ่งไป 90,000 โลนะคะ ตรงกลางนะคะได้คอนโซลแบบ มีจอทัชสกรีนมาให้ เป็นจอศูนย์เดิมมิตซูเลยนะคะ มีช่องเสียบสาย USB AUX มาให้นะคะ ช่องแอร์แนวนอนและทรงกลมด้านข้าง ได้ขับเกียร์ออโต้นะคะ เก๊ใส่ของกระจุกกระจิกอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ book service ก็ติดรถมาให้ด้วยนะคะ ด้านบนนะคะ ม่านบังแดดก็นี่เลยพร้อมใช้งานนะคะ เดิมๆจากป้ายแดงเลย คันนี้ประหยัดไปเยอะทุกคนนะคะ ยังไงก็ออกรถกับเราไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ หรือว่าจะจบสดกับเราก็ได้ที่ 309,000 บาทเท่านั้นคันนี้นะคะ หรือใครนะคะไม่มีเครดิตก็ออกได้ มีภาระเยอะก็ออกคันนี้ได้นะคะ แล้วก็มีเครดิตดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้อีก คันนี้นะคะ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดที่ 5,311 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะคะกับ PS Auto นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆค่ะ เพียง 999 บาทจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยนะคะ